สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคย ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เรา ตื่นมา เราจะ ทำเขาเรียกว่าเอาของขึ้นวัด เราจะนำ ผักผลไม้ขึ้นวัด เพราะว่า สิ่งที่เราไปเตรียมมาเมื่อวานก็จะมีเป็น ข่าอ่อนนะคะแล้วก็เป็นหน่อไม้ แล้วก็จะเป็น ส้มโอนะคะ FC นี่ส้มโอของเรานะ นี่แต่มันน่าจะเอามาไม่ได้
หนัก
มันหนักส้มโอของเราแต่ว่าเราจะ เอาขึ้นวัดก่อนตอนแรกนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือรอ รถวัดมา
FC ทุกท่านนะเดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะเอา หน่อข่า
เอาข่าอ่อนแล้วก็
หน่อไม้ แล้วก็
หน่อไม้แล้วก็ส้มโอหลุดหาดจ้อย
เอาเลยเอาเลย
ส้มโอ
ก็เลยเราเอากระตามาส่งก็ได้
อ๋อเอาละเราจะ
อ๋อ
ใส่ถุงกันแหละโอเค อันนี้มีเพื่อของแกะกินก่อนเลย น้ำมัน เปรี้ยว มันเป็นรสแรกขนาดนั้น
โอ้ พวกเอง
แม่น ปลูกเองหมดเลย
ต้นใหญ่อยู่บ่ครับ
ใหญ่ได้ ดกพร้อมเนี่ยเต็มต้นสองต้นอันเนี้ยพันธุ์น้ำผึ้งแต่ว่าพันธุ์สีชมพูยังมีแก่นะ ร้อยบาท 50 บาท
โอเค
หลังจากที่เราทำบุญตักบาตรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็มาที่สวนยางต่อกันเลยค่ะ เก็บยางไปขายกันนะคะ เก็บยางพาราเสร็จก็พาแอดเตอร์มาตกปลากันเลยค่ะแอดเตอร์ชอบมากเลยนะคะมากับพี่ชายและน้องชาย
เปิดไม้ใหม่นะครับ
โหดมากเนาะ อันนี้อยู่ในบ้านของแอดวิวเลยนะ
อือฮึ
คิดว่ามันจะได้ไหม
อือฮึ
ได้เนาะ
ได้ไง
ได้ตก
ใกล้ๆนี่
เออ
ตกปลาแล้วได้อะไร
ได้ไงได้ตก
ไปซื้อกินไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs>
ซื้อกินมันก็ได้แค่ซื้อสิ
บรรยากาศนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่า เราจะได้ปลาไหม
ได้ตกเลย
บรรยากาศดีมากเลยนะคะสีนู้นบัวก็ อยู่ฝั่งนู้น มีป่าบัวด้วย แต่เราลงไปไม่ได้นะ น้ำลึกนะคะฝั่งนี้
นี่คือหมากอะไรทุกคนเหมือนมะเงาะมากเลยเนี่ย
เม่นบ่
จากแล้ว ผลไม้ปีศาจหรือมาเอาเบิ้งดู
เอามาเบิ้งบ่
น้ำแกเบิ้งดู
เอามาแกะเบิ้งโอเค
กินได้อยู่บ่
เธอจะลองใช่ไหม
แกเบิ้งซะก่อน
บ่ เอามาอันนี้ไม่เขากินได้อยู่บ่เฮ้ย
แล้วมากเลย
จัก มาจัก
หน่วยง่ายๆไหมตรง
ต้องแล้วนี่น่ะ โอ้ยเอาได้อยู่บัดนี้พี่น้อง นี่ มาเผื่อ
มันดอกมันบ่
ดอกไหนเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นดอกไหน เนี่ย มันเป็นดอกนะทุกคน เห็นปะนี่
ดอกมันเฮ้ย
ดอกมัน
ดอกไม้
มันเป็นดอก มันไม่ได้เป็นผล
ให้ไปคิดเด้มดู
เอ้า โอ้ยเนาะ
แต่มีฮอตต่อบ่
เก่งมีฮอตจริงเลย
มาแล้วบ่
ไอ้
action
action
เดี๋ยว
เจ้า เยี่ยม เยี่ยม
เขาเล่
แต่ว่าได้มองเรื่องวะแต่ว่าเนี่ย
จริงๆ
งมองเลยจริง
แต่ว่าได้มองพ้นเหนือเอง แต่ว่ามองพ้นเหนือ
ไปนี่นะ เต็ง ไปเนี่ยเช็คของโดดเลยมันเบี้ยวไปทางซ้ายทางขวา
ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ แล้วดู คน
นั่งรอปลาไปสักพักนะคะเจอเซอร์ไพรส์นะคะหลานชายก็ตามมาทีหลังนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ผู้ชายเขาจะชอบการดำปลาตกปลานะคะเป็นกิจกรรมที่ผู้ชายส่วนใหญ่ชอบ
เข้าปีมา
อันนี้คือวิธีการอ่อยเหยื่อนะคะก็คือ การที่เราปั้น รำ
คือ
ปั้นลำ
มันมีลุ้นนะเพราะว่า
อือฮึ
เราเห็นตัวปลาแล้ว
เห็นตัวเลยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่เห็นตัวเลย
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากที่แรกไม่เชื่อหลาน
อืม
ตอนเนี้ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เห็นแล้วก็ยังเจอครึงไม่เจอครึงอยู่บ่
ไม่ ต้องดูก่อนว่า มันจะกินเบ็ดไหมเราได้ตัวก่อนแล้วถึงจะเชื่อ
อืม อืม นี่มันจะกินเบ็ดพี่นี่เห็นไหมพี่นั่งปั้นอยู่เนี่ย
โอ้มัน
จะกินเบ็ดพี่เนี่ย ส่วนน้องชายก็
นี่นะ
อ่อยเหยื่อวนไปนะคะ
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อคือมันต้องอ่อยให้มันมีกลิ่นแรงๆพวกปลา พวกนี้มันจะได้กลิ่น
อืม
แต่ว่าตอนนี้เป็นวันแรกที่มา
อือฮึ
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเรื่อยๆ ไม่มีใครให้กำลังใจใครเลยตอนนี้
มาแล้วก็แห้ว นี่คำตัวพูดเมื่อกี้พอมันลอยมาแล้วมันก็ถือกมองเขา
มันถึกโม
มันถือกมอง
นี่ฮะ
อื
ตกประมาณนี้ละผู้เอ๋ยเขานะ
ม
ในทางป่ามันนะ
มันต้องตกไปไกลแล้ว
ชั่วโมงแล้วมันทำให้ป่าตก
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support และคอยเป็นกำลังใจให้ช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้ว